บัดน,นี้เป็นครั้งที่61ตรงกับวันที่9มกราคม2569้าข้าพเจ้านายซึมสุขแก้วเคียนขอเป็นวาจาสัตยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาในองค์พระคาวัลปฏิเทรเจราชองค์หลวงปู่สําเร็จ์ลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดตั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพราเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนานในการสวดสัตยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระรันตนไตยคูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจบ,บาดารให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสัทยายมนต์ต่อไปบทสวดชุนุมเทวดาสมันตาจักวาริสุธาคาชตูเทวตาสัทธมังมุนีนาชสาสุนันตุสาาัคขโมคาทางัง สักขีก้ามิจะรู้เป็ฯฤิสิขรัตเตจันทาริเขวิมาณีตีเปรดตีจะขามิตรุวนคหานีเขหาวัทุมีเขเติุมมาจะยันตุเทวาชรัทวิสเมยยาขาขันทภานาคาติดทันตาสันติเกยังมณีวัจนงสาธวโวเมสุนันตุธรรมมัสวะกาโรอายมพันตา ธรรมวัตสวนากาโรอะยัมพัทันตาธรรมวัตสวนากาโรอะยัมพ <iny> ัทันตาุส่วนัรรมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจริยคาถานาถิเมศรานังอันยังพุทโธเมสัตนานังวรังอิตินะสัจจวัตเชนะโสติเมหูตุสัพปทานาถิเมศรานังอันยังธรรมโมเมสัตนานังวรังอิตินะสัจจวัตเชนะโสติเมหูตุสัพปทานาถิเมศรานังอันยังสังโฆเมสัตนานังวรังอิตินะสัจจวัตเชนะโสติเมหูตุสัพปทา บทสวดมหาการุโกนาถติีอาธิกาคาถามหาการุโกูนาถุอัธายาัพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพา,า,า AR, ปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอินาสัจวัชเชนะมาหตถุสัปุปัทวามหาการุโกนาถุอตายาัพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพา,า,า AR, ปัตโตสัมโพธิมุตตะมังอินาสัจวัชเชนะมาหตถุสัปุปปัทวา มหการุโกนาโทสุขายาสภปานินังปุเรทวารมีสัภปัตโตทัมโพธิมุตมะอิเตนาสาจจวเชนามาหอถุสาภูปัทวาบทส่วนมหาสมัยสูตรเอวเมสูตังเอกังสัปยังผักขาวสเกสูเวรติกะปีละวัสมิงมหาวเนมหัตาทีโคสร้างเขนะสัตทิงจจมัตเตหีพิคุสเตหีสัพเพเหวารหันเตหี ทาสหิงจโรกทาตูหเเทวตาเยปุเยนาซาลิปิตตาหันตีปาขวันตังทศนัญญาภีคูสร้างคันจาตะโคจิตนงสุทาซาีิกานังเทวานังเอตตาโหสีอยังโคภคกวาสเกสุวัตติกาปิลวัสมิงมหาวันีมหตาภีคูสร้างเคนะสัตทิงปัจมัตเตหีภีคูสเตหีสพเพให้ว่าอรหันเตหีทาสหยิจโรกทาตูหเฮเทวตาเยปุเยนาซาลิปิตตาหันตีปาขวันตังทศนัญาภีคูสร้างคันชา ยานุนามายามปียานาภควาติโนสังกเมยยามะสังกมิตวาภควาโตสัตติกปัญเจกคาธาปเสยยามาตีอัตคตาเถวตาเสยยาธาปีนามารวาปุติสสัมมจิตังวาพาหังปชาเรยยาปชาติตังวาพาหังสมมิเฉยยาเอวามีวาสุทาวาเซสุเทเวสุอัตติตาภควาโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตตโคตตาเทวตาภักขมันตังอภิวาเทิตวตังเอกามันตังอัตถังสุเอกามันตังตีตาโคเอกาเทวตาภักขวตุสันติเกอิมังคาทังอภาสีมหาสัพโยปวรสัมิงเทวกายะสมาขตาอาฆาตธมหาอิมังธรรมมักสปยังตาขิตายวะบันสั้งคันตีอัตตโคปราเทวตาภักขวตุสันติเกอิมังคาทังอภาสีตัตตาพีโคสมาทางชูจิตังอรจโนชุมักังสุ สาลาติวานเนตานิคเตวาอินทิยานีรักขันตีปันตีตาตีอัตคู้ปราเทวตาภาขวตโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสีเจตาวาคีหลังเจตาวาปรีฆาอินทาคีระโอหาจมาเมชาเตจันตีสุทาวิมาราจักุมตาสุาทันตาสุสุนัคาตีอัตคู้ปราเทวตาภาขวตโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสีเยเกสีปุรังสันนังคาตาสี นาเตขมิสสันติอปายะภูมิงปะฮายะมนุสังเทหังเทวะกิยังเปรตสันติทีตะขัวภะกขวาภิกขูอามันเตศีเยปุยเยนะภิกขเวทัสสุโรคาาตูสุเทวตาสันนิปริตาห้อนตีตะทักขตังทาสนายาภิกขูสร้างคันจาเยปิเตภิกขเวอร์เฮซุ่งติตมัทนังกระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพัตนังเอตระมะเยวะเทวตาสันนิปริตาอรีสุงเซยยะทาบีไม่ห่างเอตระหี เอปิเทพีขเวพาวิสันตีอนาคตมัทนังรหันตุสมาสัมพุทธาเตสัมผีภาวนัเอตระมะยีวะเทวตาสาธิตปริตาภาวิสันตีเซยาธาปีไมหังเอตระหีอาจิกิสซามีพีขเวเทวังนนมามีอิตาจิสซามีพีขเวเทวังนนมามีเทสิสฐมีพีขเวเทวะขึ้นนมามีดาวสุนาถาสาโทกัมปนาสิกโรถาภาสิสซมีที เอวํภันเตติโคเตภิกขุภควาโตปัจจโสสุภควาเอตทโวจะสีโลกมนุตกัสสมียะถาพุมาจยศิายสิตาคิรัมตตาสมาหิตาปูทูสีหวะสันตินะรมสัมปิสัพพโนโอทาตมรัสสาสุทธาวีรสัมมนาวิดาอินโยปะจะเตยตวาวานีกาปิตวัทเวตาโตมจิสทาสัพเกศสเนตติเทวากายาอภิกันตาเวีชนาภิกขโวเตจะอตปะกะรงสุตวาพุทธาศาสนัง เที่ปงผตาหูญานังอุนสาสัตว์สัตวนางปิกเกสตวมาตาคุงสหัสสัสตวริงสตังเอกสหัสสังนางอุนหาสัมาตาคุงปิกเกอหนนธมรมตาคุงติสหัสภาุทธาหุงตันจัดสาพังอภินญญายาบาวะกิตวานาจักขุมมาตาตอมัญญิสัทธาสวะเกศสะเรตเตวะกายาอภิกันตาเตวิชาณปิกาววเยโวหังกิตติสัมมิขีเรอโรปัสสสัตตาสหัสสาวยจขาภูมมากาปิรวัตวา อีที่มาตัวชูติมาตัววันน่าวตัวยาสัตสินโมอธามานาอภิกรมุอีคู่นางสมัยติงหัวนางจะสาหัสสร้างเฮมาวตาจะฆ่าถวันนิโนอีที่มาตัวชูติมาตัววันน่าวมัตัวยาสัตสินโมอธามานาอภิกรรมูอีคู่นางสมัยติงหัวนางซาตาคิดาติสหัสสร้างยาฆ่าถวันนิโนอีที่มาตัวชูติมาตัววันน่าวมันตัวยาสัตสินโมอธามานาอภิกรรมูอีคู่นางสมัยติงหัวนาง อิจเตโซตัสสหัสซายาคาตัตวันนิโนอิที่มาตัวชูติมาตัววันเนาโทยาสัจสิโนโมทามนาอภิกมุอิคู่นังสมบทีหวนังเวียซาเมตตาปัญจสตายาคาตันวันนิโนอิที่มาตัวช่ติมาตัววันเนาโทยาสัจสิโนโมทามนาอภิกมุอิคู่นังสมบทีหวนังบุพพิโลราชายโกเวปูรัสสานิเวสนังอิโยนังสัตตาสหัสังยัคษันรุสติ ผพิ độ ราชนิโกสุภคคาสมาติวนังโอริมันจาทิสังราชาทาตาตโทปัสสสติขันทบพานังอธิบติมหาราชายาสัจสีโซปุตตาปีตัสสาภาวอินทามานามหาพราอายที่มัตโตชูติมตโตวันนาโรยาสิโนโอทามานาอภิกมุงพีกูนางสมิติ์วานังทาคีนันจาทิสังราชาบิรุนโหตุปัสสติ ุพพันธานังอธิปธีมหาราชายาสัตส,ส์โซุปุตธาบิตัสสพระหาวอินทามานามหาพราอิทิมาตชูติมาตวันเน,น้าตัวยาสัตส,สิโนโหทามานาอภิกรมุพีคุนังสมบติวะนัง ปาชีมันจาทิสังราชาวิรูปะโคปัสสะสตินาคางอธิปติมหาราชายาสัส,สีโซปุตตาปีตัสาพระหาอินหามานามหาปราอีที่มันตัวชูติมันตว,วันนาตยาสัสิโนโมทามานาอภิกรรมอีคู่นังสมบติปปวันัง อุตตะดันจาทิสังราชากุเวโรตับสัตสติยาฆารังอธิปติมหาราชายาสัตสีโซปุตตาปีตัสสาวาวอินหามานามหาพระราอิทธิมตชูติมตุวันเนาตยาสัตสิโมหามานาอธิกมุงพีโกนัสมติทวังปุริมาทิสังทตารโททักขิเนาวิรุณะโกปัชีเมนาวิรุปะโคกุเวโรอุตตรังทิสังจตารตจมหาราชามัตตาจโรทิซา ทธานรับบาอาทังสุวริเนียเป็นวัฒเวเตสรายาวิโนทาสาอากูวันจ่าทิตาสตามายาขุเข็นตุเวเทนตุวิภูจาวิภูโตสหะจันทนาคามาเสรทษจากินโนมันทูนี่มันทูจาปะวันโขโอปะวันโยจาเทวาสุตโตจมาตรีจิตาเซโนจักขันทัพโหนาโราชาชนโนสโคอากูปัญจาสิโคเจวะจินพุทธัสสาเอเตจันเจีชาราเชนโอคาทบานชาราสุพี โมทามนาอภิกรรมงพีคู่นาำสมติงหวนังอาธาคูนาปสานาคาเวซาสหัจกากัปราสตาอาคูพายคาสายาติพียาโมนาธาตาระทาจอาคูนาคาญาสัสนโนอรลาวโนมหานาคสุภคาสมิติงหัวนังเยนะคาราชาสหัจการันตีทิพติชาปากีวิจักขูเวหายาสติวราชปัตตาจิตาสเวรีติเตสนัง อาภัยยตนาคาราสนมะสีสุปนโตเคมากาสีพุทโสันหิวาจหิวิยันตานคาสุปนัสสังสุพุทังชีตาบรหัตเทนาสุปราลัสติดาปัตโรวัสวัตเซเตอิทิมตโตยาสัตสินองการากัญชามหาภิสมาอสุราธดาเวขาซาเวปาจิตติสุจิตติจาระหาราโทนโมจีสหสาตนาปเรปุตานังสาเพเวโรจนามกาสะหิพระมปริงเซนัง ราหูปภาขมูลสัพยโยธานีผัสทานเตภีคู่นางสมบทิงหัวนางอาโปจเทวาปฏิวิจเตโชวายโยตถาขมูลวัรุณาวัรุณาเทวาสุโมจายาซาสหะเมตตาภูณกายจิกาอาคูเทวายาสัสสิโนทาเซเททัสทากายาสภีดาตวานิโนอิทธิมตตูชูติมตูวันเนโตยาสัสสิโนมธามานาอาภิกขุภีคู่นางสมบทิงหัวนางเวียนทูจเทวาสาริจเตจามาเตวะยะมาจันทสุปปิสาเทวาจันทามงุปตะกิตา สิทธสุปาริสาเทวาสุรมาคูปรากิตานักขัตตานิปรากิตว่าอากูปนวะหก้าวัสุนังวัสโบเสโทสคูปะคาปรินตะโตอาเซีทัสทากายาสาเพนตานิโนยิทีมันตัวชูติมันตัววันนาโทยาสัสโนโอทามานาอภิกะมุงพีคโคนาสัมปติวณังอัธาคูสหงภูเทวาชกิมาริวาอริตักกาจโรราชาจ้อุมาปุปกาสิโนวัดุนาสหงธรรมะจ่าอจิธาจอเนชะกาสุรเดรยุจิราอากูอากูวัสเนสิโน อาเซเทตสตากายาสาพีนาตวนันิโนอิทิมาตัวชูติมาตัววันเนาทุกยาสัตสโนมอธามานาอาภิกรรมอีคคนะสมิติวันังสมานามหาสมานามานุสามสุตมากิทาบุอาคูอาคูมนโนสิกาอาทาคูหะระโย,ยเทวาเยตโรสวาสิโต าราคามหาปารคาอากูเทวายาสัสสิโนโอเซเททัสตากายาสพยัพเพนตวันินโนอีที่มตัวชูตีมตัววันเน่าตัวยาสัสสินโอโมทามานาอภิกรรมูอีคูน่นางสมบัติวันังสุกการขนมฮะอหนาอากูเบคซาสักาโอทาตะไคหฮ้าปาบอกฆ่าอากูเทวาวิจขานาสะถามัตตาหาระขาชามมสกาเจยัสสินโนท้าในยังอาคาปชญชนโยติสาอภิวัสติเซเทะะทะสะัสตากายาสัพเพนตวันินโน อีที่มาตัวชูติมาตัววันน่าวมตวยาสัสิโนมทามานาอภิกรรมุอีคู่นะสมบทีหัวดังเขมไมดาดุจิตายมากตักกาเจตัสิโนสามพิถการรามาเชิท้าจฉลี่มาจ้าสว่านิมันิโนอาคูอาธาคูปันิเดมีธาอาเซธีทัสสากายาสัพีนัตตวันิโนอีที่มาตัวชูติมาตัววันนาวมาตัวยาสัสิโนมทามานาอภิกรรมุอีคู่นะสมบทีหัวดังสัตทีเทเทวะดิกายาสัพีนัตวันิโน Nawan waji naa jung jere sajaa sahaa, awutaa jadi makirang okhati nama sawang, takki mokhatarang nakang jataang sajaa si tanga, suparama para mato jaa buta iti mato wu sahaa, saan nang kubaro tiso jaa subaka sabiti wanaang, sahaa para maa rookanaang maha uba pano wacu iti mato wapisma ka mooya sasiso, sa teta israa aku bandi kewatinon, tahi saa jamaa jato akha ka di to pariwadi to tahi jaa sapee api kante sintiri para makir. มาราเซนะัอภิกามีปสาาัสสะกัสสะมัตติยังเอทธาคตถาปัตถาราเขนาปัตมะถุโวสัมมันตาปรวารดชามอบมโกจินังอิทิเดทถามหาเซโนกะันหาเซนะันเป็สัจีปานิณาตรมาหจารสังฆวานาเพราวังยะทาบุสโกเมโกทนาเันตุวสวิสุโกตถาโสปัตถวาวัตติสังโยอิยังวสีตัญจะสาภาอภินญญายะวาวกิทวานาจักขุมา ตาตอมตจยาสธาสวกะิสัสเสเรติมหาราเีนาอภาิกันตาเทวิชนาาะภิคขวเตจอาตัมมคโรสุตวาพุทธ,ธาศาสนาวีตาราเคหิปักกามุงเนสังระบบิอินทสยุงสาเพวิสังฆามาพายาติตายาสัตสิโนมท,นทัันติสาภูเตหิสวะกาเทาเนสุตาที่บทสุดจุลชัยยปกรณ นโมมีมุทธิชัดชสหรตันตนาตยาทัพมีกาติชาปสิทธิปสิทธิวาระรายาปรมัยสุราสิทธิปรมาจ,จะอินท่าจ,จะจตุโรกาคัมพีรักกาคาจะสมุทาภูตุงคังคาจะพัมมะชัยยาปสิทธิพระวันตุเดชัยยาชัยยาทอดนิทอดอนิอุทาทิอุทาทีนาทีนาทีช้ยยาชยยาข้นละตนละนิสัย นี่ดซเสนาเมิรุราชพุทนอรชีใช้ยาชยาคัมปีราสมปีนาเขียนธนาคีปิสัจพุทธการีช้ยชยาทุนิมิตตาโรคีช้ยาชยาสิงคีสุธาตรมขัสุขาจาช้ยชวรุณนามคะซาตาช้ยาใชยาจำปาทินาคาคารันกุขันโทกใช้ยาใคาชคนตุรงสุกระผูชงเซหาพยาคตีปาช้ยาชวรุณนมุมะยาตา ชิดาชิตาเซนารีปุระสุธโนรรดีนชัยยะชียสุขาสุขาชีวีชัยยะชียธอรณิตริสัทธาชุชัยยะชัยยะชียธอรณิสันตินสัธาชัยยะชัยมังกราดลัญญาปวัคเกชัยยะเชียวรุณนักยากเกชัยยะชัยรักษาเสสุรักษาพุเตชาชัยยะชัยพเมนนาคราชัยยะชียราชาศิราชาชัยชัยยะชัยปตวิงสะพัง ชายาชายาอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชายาชายมหิสุโรหโรหรินเทวาชายาชายาพระมสุราโคชายาชายาราโควิรุณหกวิรูปโคจันทิมาราวีอินทวจเวนเตยโยจะกูเอโรวาณุโนปิจาอคิวายโยจะปาชุนหูกุมารุทตาราถกคอัารสศมหาเทวาจิธิตาปัสสาอัทโยอิสินสวากาสภา ชายารามโอภวันตุเตชยาธรมจะสังโคจัสสะปโรจชัยกคังอิเตนาชยาเตเชนะชยาสุทีภาวนตุเตอิเตนะพทธเตเชนะโอตุเตชยามังคารังชายุปีพูทสะสริมโตอายังมาราชาจะปาปีมาตัวปาราชโยอุโคชยมโพธิมนดีปโมทิตาชยตถาพมะคานามเหสีโน ใช้โยปีผู้ทัสสาสริมาโตอายังมาราสาจัปปิมาโตปราชัยโยโอโคเสียมโพธิมันเีปโมทิตาชะยะตทาอินทคณาเมหสีโนใช้โยปีผู้ทัสสาสริมาโตอายังมาราสะจัปปิมาโตปราชัยโยโอโคเชียมโพธิมันเีปโมทิตาชายะตทาตทาเทวคณาเมหสีโนใช้โยปีผู้ทัสสาสริมาโตอายังมาราสะจัปปิมาโตปราชัยโย โอโคชยมโพที่มันเดปโมทิตาชยตตถาสุภะคานามิสิโนใจยโยปีผู้ทาสาสริมาโตอายามาราสัจปาปีมาโตปาราชโยโอโคชยมโพที่มันเดปโมทิตาชยะตถาเทอนาคนามิสิโนชัยโยปีผูทาสาสริมาโตอายังมาราสัจปาปีมาโตปาราชโยโอโคชยมโพที่มัเด โมทิตาชยตถาสภพมคนาเฮหสิโนชานโตโพธิยาโมเรศกยนังนันติวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหีชาสูชามังคะเรปราชิตาัาลังเกสีเซปตปีโปคะเรอภิเซเกสัพพพุทธานังอาคับปโตปโมทติสุนาขัดตังสุมังคารังสุปปาตังโสติตังสุขุโนสุขุตจัสุจิทังพมจาริสุ ปทักขินังกายกรรมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมาโนกรรมังปนิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานาราพันตเตเทปทักขินีเตอัตถารธาสุกิตาวิรุฬหพุทธาสเนีอโรคาสุกิตาโหธะสหสัมปิิยาติพีสันตุพโตเยเทวาอสศมิงทานีอธิกตาถีขายุกาสทาโหตุสุกิตาโหตุสัพพธารักขตุสัพสัตตนัง อั่งคัตุสินาสาสันังยาคจีปตนาเตสังสภีปูเรตุมโนรากาฤทธกาเรปวัตสันตุวัดสังวัตสาวราหกาโรคาจุปัฏทวาเตสังนิวาเรตุจะสพปทากายาสุขังจิตาสุขังกรันตุยะธารหังบทสวดธรรมะนิยามสุตังเอีพเมสุตังเอกังสัมปยังภะคะวาสาวัติยังวิหารตี เกิดแตวะเดออาราปิกัสสะอารเมตตะโคภักวะพีคุอาบันเตสีพีขโวเตติพาทันเตติเตพีคุภักวาโตปัญจโสสุงภักวาเอตัถวจาอุปทาวะพีขเวตัถาคตตะรักอุปทาวาตัถาคตตะนาทิตาวาสาธาตุธรรมะทิตาธรรมาริยามตาสาเพสังฆาดาอินจาติตังตัถาคตุอุชามพุจติอภิสมเมติอภิคุจวะอภิสมเมตตะว่าอจิคติเทเสติ ปัญญาเปตีปัฏฐาเปตีวิวาตอติวิภัจจติอุตานิกโรตีสาเพสสร้างฆาราอธิจาติอุปทาวาพิขเวตถักขนาุปทาวาตถ่านักิตาวาสธาตุธรรมติิตาธรรมานิยามตาสาเพสสร้างฆาราถูกขาตตีดังขคธาถวปิชามพุชตีอภิสมิติอภิชิตวาอภิสมิตวาอจิคติเทเซติปัญญาเปตีปัฏฐาเปตีวิวาติวิภัจจติอุตานิกโรโตี สาเพรสร้างฆ่านาถุขาตีอุปทาวาพีกขเวตถาคตออุปทาวาตถทธาตตาิตาวาสธาตุธรรมาทิตาธรรมาริยาปตาสาเพธรรมาอนาตตาตีตัสธาทวบิชาพุจติตอภิสมิติอภิจิตวาอภิสมิตวาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัญธาเปติวิวาดติวิภัชติอุตานิกโรตีสาเพธรรมาอนาตตาตีอิทามาวจาภควา อตาตมพนาเตปิกูขัคาโตพาสิตังอภพินันทุนทีบทสวดพระเถรกระตคาถาอาตีทางนานวะคมยอานาไปฏนตีกลางเคอาณาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไปพึงพระองค์ถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยาธาตีตามปาหีนันตังอป,ปา,า,อา,า,าตังจะอาณาคตังสิ่งที่เป็นอดีตก็รับไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุป,ปันจะโยธรรมัง ตัถาตัทาวิปัสสติสร้างเหรังสร้างกุปังตาวิธารุปูหาเยผู้ใดเห็นธรรมาเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่ากแจมแจ้งไม่งอนเงี้ยนคอนแคนๆๆเขาคนพวกพูดอาการเช่นนั้นไวเชาเชว่าจิตะมาตาปังโกชรยามารานางสุว,วีความเพียรไปกิเลสท่องธรว,วันนี้ใครจะรู้ความตายเม่พรุ่งนี้ทานหินโนสังฆารันเตนะมหเสนามาัจจุนาเพราะกผาเพ,พยียนต่มัจจุราชซึ่งมีเสนมมาะย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหรที่มาตาปิงอหวราัตามปตันติทางตังเวพาเทกระโตติสัโตอจิคเดมนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียนอยู่เช่นนั้นไม่เกียดข้ารตากลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงรเราติดียว่ก็น่าชมบุสุตธรรมสังเวคภเจเจคณนะสังเพสังขาราอานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและลูกธรรมนมธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุคา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทงยากเพราะเกิดขึ้นแล้วเกลีดเจ็บตายไปสัพเพธธรรมาอาราตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารละไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวเราว่าตนของเราทูวางชีวิตัางชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทู่ัางมรณงความตายเป็นของยั่งยืนอาวัดสร้างมายาปริตะพังเราจะพึงตายเป็นแท้มารายาปริโยสานางมีชีวิตทาง คิดของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตทางเมรยอาริยาตังคิดของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณนังเมนิย่ตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะคนที่จะสังเวชอายังกายโยอาเจรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนขันประจักษ์วิญญาณฉุดโทอันคัติงเสแล้วอธิเสสสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินการิงขฆาอิวะประดุดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี้และทั้งหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตรสร้างขาา่าราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปทาวัยธรรมีโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมบราอุบชจิตวานิรุชันตีขัดเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสร้างอุปัสสม,มวสวุโโค่ควาองเข้าไปสม,มบรับรสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสาเพสตาตาม,มารันจิจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ม่าริงสุจะมาริสเรเที่ตายแล้วก็ได้กำลังจะตายแต่เทวังมาริตซาเรา้วก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตธิมีเอตาสร้างสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตาอย่างกินจีอย่างกินจีกุศลกรรมังสัพเปปีพระเทหิกัังปุญญโนอัตโมทันตุสุนันตุปุนโตเยเทวาอัศมิงทานิอธิกตาทีขายุตาสัตาหุนตุสุขิตาหุนตุถูกข่าประมุนจันตุมาตาปิตาสุกิตาหุนตุถูกข่าประมุนจันตุสัพเพยาติกาสุกิตาหุนตุถูกข่าประมุนจันตุ สัพเพอายติกาสุกิตาหุ่นตัวถูกข่าพมุนจันตัวสัพเพปิสาสัพเพยาค้าสัพเพเปตาสุกิตาหุ่นตัวถูกข่าพมุนจันตัวสัพเพอจารยุปรชายะสุกิตาหุ่นตัวถูกข่าพมุนจันตัวสัพเพนคตาสุกิตาหุ่นตัวถูกข่าพมุนจันตัวสัพเพเทวาสุกิตาหุ่นตัวถูกข่าพมุนจันตัวสัพเพสมัตินังสมิชนตัวโวบุสวดบูชาดวงปูทวดนาโมโพธิสัตว์คติมายาอิติภะคะวา นาโมโพธิสตัตว์คติมัจจาอิทีพระคาวานาโมโพธิสตัตวคติมัจจาอิทีพระคาวาปฏิทานาคาถายาเทวตาสติวิหาราวาสินีทูปิคเรโพธิคเรตาหิงตาหิงตาธรรมมาทานในปะวัตุภูชิตาสวธิกรติถาวิหารมัมมัเรเทราจามชานาวกาจพิกาโวซารามิกาทานาปฏิิอุบาสกาคามาเจเทสานิคามาเจสรา สัพปะราพุตาสุจิตาภาวะตุเตชาราพุชาเยปิจะอันสัสภาวะสังเสตัชตาอาตภูมปาติกานิยางในกลางธรรมวารังปฏิจเตสัพเพปิทุคภาษาคดตุสังขยังธาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมมัทธาจัปุขาราสรังโคโหตุสมะโควาอาตายาจินิตายาจะอามเหรักขตุสัตธโมสัพเพปิธรรมาชาริโนวัฏิงสมมาปุเรยามะทำใม้อายปะเวทิเต S อ s a d n a หัวตนะัสเปปีปาริโนพุทธศาสนเนีสามมาธารังปะเวชนันโตดาเรเทวปปัสสตุอุติภาวายาสตตนังสามีทางเนตุเมธานิงมาตาปิตาจาท่าชังนี่จังราคันตุปูตะกลงเอวังธรรมินราชานโนป่าชังราคันตุสพพททาพธาเทวตาอุโยชนคาถา ทูกขปัตตาจะนีถูกขาพยาปัตตาจจนีพยาโซกป,ปัตตาจจนีโซกาหุ้นถูกสัพเพปีปาณิโนอิตาวาตาจามเฮหิสัมปทางปุญญาสัมปตังสัพเพเทวานุโม,มทันตุสัมปสิทธิยาทานังท,ท่านตุสัตทายาสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาพีรตตาโคถูขาชตุเทวาตาคตาสุมังคารคาถาโหตูสัพพังสุมังครังรักขันตุสัพเทวาตา สัพพะปุทธฏฐานุพาเวนัสวดธิโหตูรันตระโหตูสัพพังสุมังฆังระฆังตุสัพฏิวัตตาสัพพะธรรมานุภาเวนัสวดธิโหตูรันตระโหตูสัพพังสุมังฆังระฆังตุสัพฏิวัตตาสัพพะสังฆานุพาเวนัสวดธิโหตูรันตรังสัพเพปุถัฏฐานปาปตาปัจเจกาตเจยังพระดังอรหันตานันตเจเทนาระฆังพันธามิสัพพะโซ สัพเพุทธาภระปตตาปัจเจกานันจะยังพระดังอรหันตานันจะตเชนารักขังพันธามิสัพพโสสัพเพุทธาภระปตตาปัจเจกานันจะยังพระดัอรหันตานันจะตเชนารักขังพันธามิสัพพโสสัพเพุทธาภระปตตาปัจเจกานันจะยังพระัอรหันตานันจะตเชนารักขังพันธามิสัพพโสสัพเพุทธาภระปตตาปัจเจกานันจะยังพระัง อรหันตานันจเตเชนารักขัมพันธามิสัพพโสสัพพีพุทธาภราปตตาปัจเจกานันจะยังพระังอรหันตานันจเตเชนารักขัมพันธาม,มิสัพพโสสัพพีพุทธาภราปตาปัจเจกานันจะยังพระังอรหันตานันจเตเชนารักขัมพันธามิสัพพโส สาพพีพุฏฐาพระปัตาปัจเจกานันจายังพระอรหันตานันจเตเชนารักขังพันธามิสัพพะโสสพีพุทฐาพระปัตาปัจเจกานันจายังพระอรหันตานันจเตเชนารักขังพันธามิสัพพะโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสัตย,ยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอร้องกราบทิศถวายเป็นพระราชนแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคารายขอได้ทรงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัตย์สิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคบวคาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออยากได้มีแก่ข้าพเจ้าขอข้าพเจ้ามีสมมาท ตั้งมั่นในประธรรมคำสอนในองค์สเดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลลนานอีกทั้งขอเทพเวทวาดาทั้งหลายผู้ได้ออญโมธนาสาธุการในบทกุศลน,นี้บทดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภความแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งพวทงพวที่สามสิ่งอมโมเรตได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและดิธานุภาพอันศักดิ์สิทธ อพยพนผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุประการเทินสาธุ